ครับวันนี้ความฝันของผมเป็นจริงเลยครับนึก ผมต้องเล่นภาษาไทยครับนะมาอาจารย์มัดวุฒิถือว่าเป็นอาจารย์ที่ว่ายิ่งใหญ่สำหรับในหัวใจของผม ห้ามาประมาณห้าปีแล้วอาจารย์มัดวุฒินี่ครับเนี่ยมาเจอตัวจริงแท้จริงผมก็ต้องหมอเพลงให้แกได้เพลงหนึ่งนะครับมากับที่ว่าที่ว่าแนะนำมานะครับนะครับเป็นงานศิลปะอีกรูปแบบหนึงของเดียวนะครับนะ วันนี้ลองเพลงให้อาจารย์มัดวุฒิเป็นกำลังใจสักเพลงนะครับนะ
อยู่บ้านฉันเน้นตะวันเดือนดาว มีทิวเขา ไกลสุดสายตา ท้องทุ่งนาเรืองรองเมื่อได้มองติดตาที่ได้มาเพียงครั้งดังต้องมน สายลมพลิ้วพลิ้วโชยโบยโบก เหล่าหมู่นก วิ่งชนลมบน ท้องฟ้า
นี่เปิดมากี่ปีเลยช่วงนั้น
ยามเย็น เห็นเพลินตาหน้ายนไม่ร้อนรน
รถกระเจี๊ยบ อ๋อกระเจี๊ยบปี
ชีวิตคนบ้านนอก ไม่สำรวยเหมือนคนเมืองกรุง ไม่หอมคง กินกายคล้ายเขา เพียงกินของสาบฟ้าพันบิดผิวกายเราหน้าไม่ขาวเหมือนคนชาวกรุง
นะครับวันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับสำหรับชีวิตของผมกับน้องthivaนะครับน้องเดียวกับอาจารย์มโนชนะครับสวัสดีครับครับ
อะไร